แม่โอ้ยใหญ่มาก นี้จะพาทุกคนไปเก็บราสเบอร์รี่ป่ากัน ทุกคนเห็นไหมนี่คือราสเบอร์รี่ทั้งหมดเลย กองตรงนี้ไปจนถึงตรงโน้นนะคะ เยอะมากๆ แล้วแบบอร่อยแบบฉ่ำๆมากๆค่ะ เดี๋ยวแขกกินให้ดูนะ นี่นะ นี่ อืม หวานมาก อันเนี้ย คนสวิตเขาไม่ค่อยเก็บกันนะ เราก็เลยแบบ เก็บกินได้สบายเลยเนี่ย เอาจริงนะ ถ้าเราไม่เก็บนะคะ เราปล่อยไว้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเหี่ยวอย่างนี้นะ เห็นไหม นี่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 เหี่ยวแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะ เต็มไปหมดเลย นี่นี่นี่ให้ดู เต็มหมดเลยค่ะ นี่ นี่ โอ้โห เยอะมากๆ นี่นะ ถ้าเราไม่เก็บนะ คือคนสวิตเขาไม่ค่อยเก็บกินกันไง มันก็จะเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้หมดเลย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยโอ้โห ดูเวิ้งเยอะมาก โอ้โห แม่ เยอะมาก อุ้ย เต็มถุงแล้วทุกคน ดูดิ โอ้โหอ้าว งับ <laughs> อือหือ อันนี้คือลูกใหญ่มากดูดิ อือหือ แม่ เต็มถุงแล้วใช่ไหม ถุงที่เอามาน่าจะไม่พอ <laughs> เต็มแล้ว ว้าว วันนี้นะ ถ้าคิดเป็นราคาสวิตนะ ถุงเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณสิบฟรัง ประมาณสี่ร้อยบาท เย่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 วันนี้ได้กินราสเบอร์รี่ฟรีไปแล้วจ้ะทุกคน ไปลุยกัน อือหืออุ้ยผึ้งกำลังสวยเลยนะดูดิ เราแย่งถ้าใครมาเที่ยวที่สวิตนะช่วงเดือนกรกฎาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเข้าป่าตามถนนแล้วเห็นต้นราสเบอร์รี่อย่างนี้นะคะ สามารถเก็บกินได้เลยนะคะ ทุกคนดูดิเยอะมากเลย สีแดงสีดำสีเหลือง ไปลุยกัน